เราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันทำวัดเย็น สวดบทมหาจักรพรรดิ สวดมนต์ต่างๆที่เรา ได้ร่วมกันตั้งกลุ่มขึ้นมา กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ กลุ่มสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็นนั่นเอง ก็ถือว่าเราเป็นคนที่ สนใจในบุญทานการกุศล นี่แหละกุศลคือความฉลาด การเรียนรู้ว่าพุทธเจ้าท่านเทศว่าอะไร พระธรรมคำสั่งสอนท่าน สอนให้เราทำอะไร พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควร ก็ยังมีอยู่นั่นเอง นี่แหละเรามีความเชื่อ มีการนอบน้อม ต่อพระรัตนตรัย มีการเคารพ6อย่างด้วยกัน 1 เคารพพระพุทธเจ้า 2 เคารพพระธรรมคำสั่งสอน 3 เคารพพระอริยสงฆ์ 4 เคารพในความไม่ประมาท 5 การเคารพในการต้อนรับปฏิสันถาน 6 เคารพในการศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง ฉะนั้นการเรียนรู้ การประพฤติปฏิบัติเราก็ต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆ ตราบใดเรายังไม่เข้าถึงโสดาบัน เข้าถึงสกทาคาอนาคาอรหันต์ แต่อรหันตผลเท่านั้นที่ท่านจบกิจแล้ว ท่านไม่ได้ มา ทุกอย่างเราท่านทั้งหลายแล้ว แต่เราทั้งหลายยังเป็นเสขบุคคลอยู่ เป็นบุคคลที่ต้องมาเรียนรู้ศึกษาพระธรรม พระวินัย ทำให้จิตใจเรามีปิติมีความเบิกบาน มีความสุขในบุญทานการกุศลที่ในมาวัด วัดว่าบุญกุศลบารมีของเราขนาดไหน เราจะทำเพื่ออะไร เราต้องหาตัวเองให้พบนั่นเอง คบ ตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ แล้วรู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เพื่อจะสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจนั่นเอง อริยทรัพย์7ประการนี้มันจะขาด <coughs> ข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง มีศรัทธาเป็นต้น มีศีล มีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป มีพาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก การมีการจาคะละโลภโกรธหลงออกไป ปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง นี่แหละสัมมาทิฏฐิ ที่เราท่านทั้งหลายต้องเจริญบ่อยๆ ถ้าเราเจริญบ่อยๆแล้ว มันก็ไม่ยากสำหรับที่เราจะสร้างคุณงามความดี เหมือนวันนี้วันพระจันทร์เต็มดวง วันขึ้น15ค่ำนั่นเอง ขึ้นไปสู่ความสว่างไสวแห่งดวงจันทร์ เรามองดวงจันทร์ไปแล้วก็สว่างไสวสีนวลใหญ่ นี่แหละพระจันทร์ วันเพ็ญก็เหมือนพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้เองนั่นเอง ท่านตรัสรู้เองชอบประกอบด้วยธรรม ท่านเป็นผู้ที่เหมาะควร จะได้บรรลุธรรมเอง แต่ท่านไม่มีบริวารเท่านั้น พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็เหมือนพระพุทธเจ้า ให้แสงสาดส่องให้บนโลกได้ความสว่างไสวกว่า ดวงจันทร์นั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างส่องให้คนทั้งโลกนี้ได้ มองได้อะไรชัด แล้วมีกลางวันแล้วก็มีกลางคืนนั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าก็เหมือนดวงอาทิตย์ พระอรหันตเจ้าก็เหมือนดวง ดาวที่อยู่ในท้องฟ้า มีจำนวนมากเท่าไหร่นับไม่ได้นั่นเอง ดวงดาวในท้องฟ้าจะเป็นดาวเทียมก็จะเป็นดาวต่างๆก็ดี หาประมาณไม่ได้นั่นเอง นี่แหละ การที่เราท่านทั้งหลายปรารถนาอะไรเราต้องรู้ ปรารถนาซึ่งดวงเดือน ดวงดาวหรือดวงอาทิตย์ คือว่าพระพุทธเจ้านั่นเอง ปรารถนาพระโพธิสัตว์ที่ท่านเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสัตว์ที่ท่านสร้างบารมี30ทัศเต็มที่เต็มกำลัง ท่านเลยมีจริยา3 1พุทธจริยาความปรารถนา เพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า 2โลจจริยาโปรดสัตว์โลก 3ยาจริยาโปรดญาติธรรมของท่าน ญาติทางสายเลือดก็ตาม ญาติธรรมก็ตาม ท่านก็โปรดช่วยเหลือนั่นเอง นี่แหละคุณของพระพุทธเจ้าก็มี3บริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ บริสุทธิคุณนั่นเอง นี่แหละเรากราบพระพุทธเจ้า กราบพระธรรม กราบพระอริยสงฆ์ จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน จะได้พบดวงแก้ว จะได้แคล้วหมู่มาร จะได้พบพระศรีอานหรือเปล่า ก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันชาติของเราท่านทั้งหลายนั่นเอง ถ้าเราปรารถนาแต่ปากไม่ลงมือทากระทำทางกาย ทางวาจาแล้ว ทางใจแล้ว เราก็ไม่เข้าถึง ซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกล้านปีท่านจะอุบัติมาแล้ว ฉะนั้นเหลือไม่นานนั่นเอง การเวลาล่วงเลยผ่านไป ช่วงแห่งวัยเราก็ผ่านไปตามลำดับ จากเป็นเด็กก็ผ่านมาแล้ว จากวัยกลางคนก็ผ่านมาแล้ว ปัจฉิมวัยเราก็รุ่นแย้มฝาโลงนั่นเอง รุ่นที่ต้องไปนอนในโลงจริงๆ บางคนก็ไปนอนในโลงก็เผาโดยที่ไม่มีโลงก็มีนั่นเอง นี่แหละ ชีวิตมีน้อย วันเวลาก็เคลื่อนคล้อยไปสู่ความแก่ ความเจ็บความตาย เราต้องรู้จักตัวเองนั่นเอง รู้ว่าเราเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เหมือนเรามา สวดมนต์ทำวัดเย็น มาขอขมากรรมพระพุทธเจ้ากรรมหน้าติเตียนอันใด ข้าไซกระทำก้าวกายล่วงล้ำผิดในพุทโธ ธัมโมสังโฆขอพระพุทโธธัมโมสังโฆจงยกโทษโทสังเบื้องหน้าข้าไซจะได้ระวังมิให้ผิดพลั้งอย่างพระพุทธเจ้าอย่างพระธรรมอย่างพระสงฆ์นั่นเองเราก็จะเป็นญาติของพระพุทธเจ้าอย่างแนบแน่นสนิทใจมาทุกครั้งก็มีความปิติมีความขนลุกขนพองทุกครั้งมาเมื่อไหร่เราก็มีความปิติความยินดีนี่แหละความปิติยินดีเป็นองค์สมาธิที่เราจะมีความสุขนั่นเององค์ของสมาธิมีทั้งหมด6องค์ 1 วิตก 2 วิจาร 3 ปิติ 4 สุข 5 เอกตา 6 อุเบกขานั่นเองนี่แหละองค์ของสมาธิทำให้เรามีสมาธิมีปัญญามีศีลมีสมาธิเพราะอะไรเพราะเราสมาทานศีลอพรหมจริยาก่อนที่เราจะสวด บทมหาจักรพรรดินั่นเองเราก็สมาทานศีลอพรหมจริยาถือได้ 3-4 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงดีกว่าไม่ถือเลยเพราะการถืออพรหมจริยาเป็นศาสนาพุทธก็ว่าได้เป็นแห่งศาสนาแห่งปัญญาสัมมาทิฏฐิ เป็นศาสนาแห่งการออกจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆเราก็ไม่ติดกามคุณนั่นเอง เราจะไม่เป็นกามโทษสิ่งที่เบียดเบียนทางกายทางวาจาเราก็จะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราจะมีปัญญาสัมมาทิฏฐิ แล้วเราเห็นทุกข์ว่าสังขารร่างกายของเราเนี้ย ต้องกำหนดรู้ไม่ใช่กำหนดหลงสิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละนั่นเองคือ กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดเราก็เพียรละ ถ้าเราไม่เพียรละมันก็จะพอกพูนกิเลสทางอย่างหยาบทางกายทางวาจามันก็หยาบเกินไปนั่นเอง นี่แหละกิเลสทางหยาบกิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์5 1 กามฉันทะ 2 พยาบาทเบียดเบียน 3 ทินนมิทะความง่วงเหงาหานอน 4 อุรจะกุกุจะความฟุ้งซ่านรำคาญ 5 ความลังเลสงสัยนั่นเองฉะนั้นเราต้องละความลังเลสงสัยให้ได้ ถ้าเราละความลังเลสงสัยไม่ได้ศรัทธา5พละ5อินทรีย์5ก็ไม่เกิดขึ้นคืออะไรคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิ ปัญญานั่นเองนี่แหละพละคือพลังอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ เราก็ไม่เป็นใหญ่ในการสร้างคุณงามความดีไม่เป็นใหญ่ในการฟังธรรมไม่เป็นใหญ่ในการสวดมนต์ เขาก็ไม่โมทนาเราสวดมนต์เราก็โมทนากับคนอื่นคนอื่นทำทานเราก็สวดมนต์อโมทนาคนมาบวชมาเราก็ได้โมทนานี่เองนี่แหละการเป็นการหนุนนำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นทานการกุศล มีวัตถุสิ่งของเป็นทานแล้วมีธรรมทานมีการให้อภัยทานนั่นเองนี่แหละทาน3อย่างนี้เราต้องมีอยู่ในจิตใจ ถ้าเราไม่มีธรรมทานแล้ว เราก็ไม่อนุโมทนาในการสวดมนต์ ในการแผ่เมตตา ในการเจริญสมาธิภาวนา บุญทานการกุศลเราก็ไม่ยินดี มีแต่หมู่มากลากไปนั่นเอง ฉะนั้นปีนี้ก็ ปี 2567 แล้วก็เป็นปีงูใหญ่นั่นเอง ปีที่แล้วปีกระต่าย ปีนี้ก็เป็นงูใหญ่ ปีมะโรงและมะเสงงูเล็ก มะเมียก็มีปีม้า มะแม่ก็ปีแพะ นั่นเอง มะเมียวอกละกาจอกุลตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดในนักษัตริย์ไหนเราต้องรู้นั่นเอง บางคนก็เกิดปีชวด ปีหนู ปีฉลู ปีวัว ปีขานก็ปีเสือ ปีเถาะก็ปีกระต่ายนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายเกิดปีไหนเราต้องรู้ รู้เพื่อจะให้เรา ไม่ประมาท เพื่อจะเราไม่เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราจะเกิดเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง ถ้าจิตใจเราสูงส่งแล้ว จิตใจเรามีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อบายภูมิเราก็ปิดได้นั่นเอง เพราะอะไร เพราะเราเข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงศีล เข้าสู่สมาธิ เข้าสู่ปัญญา เข้าถึงการนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าไม่มาเกิด ไม่มาตายนั่นเอง นอบน้อมต่อพระธรรมคำสั่งสอนแล้วน้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ น้อมต่อพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนั่นเอง พระสงฆ์นี่แหละมีคุณสมบัติ4อย่าง ก็เป็นพระสงฆ์ที่สมบูรณ์ เป็นพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก ผู้ใดทำบุญกับเนื้อนาบุญของโลกก็ได้บุญได้กุศลได้บารมี ผู้ใดทำบาปก็ได้บาปไปนั่นเอง นี่แหละบาปกรรมก็อยู่ที่ตัวทำ จะไปสูงจะไปต่ำอยู่ที่เราทำตัวนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องสร้างพละ5 อินทรีย์5 สร้าง อิทธิบาทสี่มีฉันทะมีความรักในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รักในการสวดมนต์ รักในการนอบน้อมในการเคารพหกนั่นเอง เคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระธรรม เคารพพระสงฆ์ เคารพในความไม่ประมาทในวัย เคารพในการศึกษาเล่าเรียน เคารพในการต้อนรับที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่เราเจอพ่อ เราเจอแม่ เจอครูบาอาจารย์ เจอวัดวาศาสนาที่พร้อมทุกอย่างแล้ว เหลือสิ่งที่เราจะทำทางกายทางวาจาให้เราพร้อมไหม พร้อมจะไปมนุษย์สมบัติไหม พร้อมจะไปสวรรค์สมบัติไหม พร้อมไปพระนิพพานสมบัติไหม ก็อยู่ที่เราทั้งหลายที่เราพร้อมนั่นเอง ถ้าเราอยากเกิดเป็นมนุษย์ เราต้องมีศีลห้า มีกรรมบท10 อยากเกิดเป็นเทวดาต้องมีศีลห้ากรรมบท10ยังไม่พอ ต้องมีหิริโอตตัปปะด้วย แล้วมีเจตนาตั้งใจให้ทาน กับ ผู้ที่มีบุญมีคุณเป็นผู้ที่ให้ทานแล้วต้องการอานิสงส์ของทานเหมือน ผู้ที่ทำทานเพื่อต้องการเกิดในสวรรค์ชั้นจาตูมนั่นเองเนี่ยต้องการให้ผลของทาน ผู้ให้ทานต้องการอานิสงส์ของทานก็เกิดในชั้นดาวดึงส์นั่นเอง ผู้ให้ทานเปรียบเหมือนญาติเราก็เกิดในสวรรค์ ชั้นยามาเป็นญาติของเรานั่นเองเป็นญาติของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ ทานเพื่อสละแก่สมณชีพราหมณ์ที่ท่านออกบวชเรามีปัจจัยเรามีเงินมีทองก็พร้อมสละพร้อมอนุเคราะห์สงเคราะห์กับผู้ที่บวชประพฤติปฏิบัตินั่นเองก็เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเองนี่แหละผู้ที่ให้ทานสงเคราะห์แก่สมณชีพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรก็เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเพราะสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ก็ว่าได้ที่พุทธมารดาพุทธบิดาพระโพธิสัตว์ก็อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตเพราะเป็นผู้ที่ยินดีในพรหมจรรย์ยินดีในการ ตรัสรู้ยินดีในการประพฤติบัติเพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานนั่นเองนี่แหละชั้นดุสิตเป็นชั้นของพระโพธิสัตว์ที่ท่าน อยู่ในชั้นนี้นั่นเองผู้ให้ทานสละแบบฤาษี ดาบสทั้งหลายที่ท่านไม่ต้องการเงินต้องการทองต้องไม่การช่องห้องหอต่างๆท่านสละทานแบบนี้ก็เกิดในสวรรค์ชั้น ยามานั่นเอง ชั้นยามาชั้นที่5นั่นเองผู้ให้ทานต้องการความปีติใจความอิ่มใจความเบิกบานใจก็เกิดในสวรรค์ชั้นปริมาสวัสดีสวรรค์ชั้นใจของเรานั่นเอง ฉะนั้นสวรรค์ชั้น6ชั้นมันก็อยู่ที่ตา หูจมูกลิ้นกายใจของเรานั่นเองนี่แหละสวรรค์6ชั้นไม่มีสวรรค์ชั้นที่7แน่นอนฉะนั้นเราทั้งหลายต้องรู้ว่าบุญทำกรรมแต่งยังไงทำให้เราเกิดในสวรรค์เราก็ต้องทำเป็นประจำมีความปิติมีความสุขมีความเจริญในบุญทานการกุศลเราก็จะเกิดในสวรรค์6ชั้นผู้ใด เจริญสมถะไปเรื่อยๆก็เกิดในชั้นพรหมรูปพรหม16ชั้น รูปพรหมอีก4ชั้นนั่นเองนี่แหละผู้ที่ใด ต้องการเกิดในสวรรค์6ชั้นพรหม20ชั้นเราก็ต้องสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเองผู้ใดต้องการเกิดในพรหมโลกต้องเจริญอนุสติ10เจริญ มรณานุสติอะไรต่างๆที่พุทธเจ้าได้บัญญัติกรรมฐาน 40 กองนั่นเอง เป็นสมถะผู้ใดเจริญสมถะบ่อยๆ ก็จะได้เกิดในรูปภพอรูปภพนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเจริญพุทธานุสติการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า 2 ธรรมานุสติระลึกถึงคุณของพระธรรม 3 สังฆานุสติระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ศีลานุสติระลึกถึงศีลที่เราได้สมาทาน จาคานุสติระลึกถึงการจาคะลักโลภโกรธหลงเอาไป แล้วเราระลึกถึงเทวดานุสติการเป็นเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง เราระลึกถึงเทวดานุสติ แล้วเราระลึกถึงกายคตาสติพิจารณากายอยู่เป็นประจำ เราระลึกถึงมรณานุสติการระลึกถึงความตาย แล้วเราระลึกถึงอานาปานสติคือลมหายใจของเรานั่นเอง ลมหายใจของเราหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวเพื่อเราจะมีความปิติความสุขความเบิกบานใจนั่นเอง นี่แหละ ความ ที่เราเจริญอานาปานสติก็เป็นอนุสติข้อที่ 9 ข้อที่ 10 คืออุปมานุสติ คือความสงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นผู้เข้าถึงนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีคือนิโรธนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นอนุสติ10นี้เราต้องเจริญบ่อยๆ ถ้าเราไม่เจริญบ่อยๆ เราก็ไม่สวดมนต์ ไม่แผ่เมตตา ไม่โมทนาบุญ ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่บันทึกบุญทุกวัน จิตใจก็จะเหินห่างจากบุญทานการกุศล เราก็หวังแต่โลกียทรัพย์ หวังถูกหวยรวยเบอร์ อยากมีทรัพย์ อยากมีศีล อยากมีต่างๆ ในที่สุด สมบัติผัดกันชม จะชมได้กี่วันกี่เดือน เจอเพื่อจากนั่นเอง พบเพื่อพราก ได้อีกหน่อยก็ต้องเสีย มีอีกหน่อยก็ต้องไม่มีนั่นเอง นี่แหละ สมบัติภายนอกไม่สามารถจะติดตัวไปในภพ หน้าชาติหน้า ชาติต่อไปไปได้ มีแต่อริยทรัพย์7ประการเท่านั้นที่จะไปพระนิพพานได้ ถ้าเรามีอริยทรัพย์7ประการแล้ว มีบารมี10แล้ว ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติความอดทนอดกลั้น สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขาต่อกายสังขาร เราก็สร้างบารมีได้เต็มที่เต็มกำลัง เราพร้อมจะเกิดมาเป็นสาวกภูมิก็เป็นไปได้ ถ้าเราปรารถนาปัจเจกภูมิเราก็ไปตามปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้เองนั่นเองต้องรอพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งพยากรณ์ให้ก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ตรัสรู้เองถึงจะไม่มีพระพุทธเจ้าก็ตามแต่พระปัจเจกนี้เป็นเหมือนดวงจันทร์อย่างที่ว่านั้นมีแสงนวลใยมองไปแล้วสบายตานั่นเองนี่แหละพระปัจเจกเหมือนดวงจันทร์พระอรหันตเจ้าเหมือนดวงดาวในท้องฟ้ามีมากเท่าไรขนาดไหนนับไม่ได้นั่นเอง ผู้ใดปรารถนาซึ่งพุทธภูมิก็เหมือนดวงอาทิตย์ผู้ที่สร้างบารมี30ทัศทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีนั่นเองท่านเลยมี การ ทำให้คนนี้ไปภพภูมิต่างๆได้นั่นเองฉะนั้นมนุษย์คนเราเกิดมาแล้วถือว่ามีบุญมีกุศลพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่ากิจโชมนุษย์ปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก กิจฉังมัชฌานะชีวิตตังการดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลายลำบากแม้แต่เราทั้งหลายก็ลำบากหากินหาอยู่หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมันลำบากสัตว์เดรัจฉานยิ่งลำบากกว่านั้น อสุรกายก็ยิ่งลำบากกว่าเรา เปรตก็มีความหิวไม่รู้จักอิ่ม สัตว์นรกก็มีความทุกข์ไม่สั่งซานั่นเองนี่แหละอบายภูมิย่อมมีความทุกข์ไม่สั่งซานั่นเองฉะนั้นการดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลายลำบาก กิจฉังธรรมสวนังการได้ฟังพระสัทธรรม เป็นสิ่งที่ยากแล้วเราต้องน้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติด้วยถ้าเราไม่น้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติฟังศรัทธาแค่ผ่านๆพันศรัทธาก็ไม่น้อมมานำมาสู่ความปิติความยินดีความสุขใจ อิทธิบาทสี่ก็จะไม่เกิดขึ้น โพชฌงค์เจ็ดก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเองเราก็จะเป็นคนที่ไม่มีสติไม่มีธรรมะวิริยะวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาก็จะไม่มีนั่นเองฉะนั้นเราต้อง รู้ธรรมด้วยปฏิบัติด้วยเพื่อจะเข้าถึงปริเวทปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีเพื่อรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้ละปล่อยวางในสิ่งที่เรายึดไว้นั่นเองถ้าเราไปฝั่งพระนิพพานแล้วไม่ต้องเอาบุญเอากุศลแล้วเอาแต่ความบริสุทธิ์ไปอย่างนั้นอย่างเดียวนั่นเองฉะนั้นการที่ได้ฟังพระสัทธรรมแล้วน้อมมาสู่เพื่อภาคประพฤติปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ยากแต่ไม่ยากเกินมนุษย์คนเราทั้งหลายต้องประพฤติปฏิบัติให้ถึงนั่นเองพระพุทธเจ้าเลยฝากพระธรรม พระวินัยให้เราได้ มาเรียนรู้ศึกษา เพื่อจะน้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงจริงนั่นเองถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมแล้วเราก็จะมีธรรมอยู่ในใจมีความปีติมีความยินดีในการสวดมนต์ ต่างๆเพื่อให้เรามีความปิติความยินดีนั่นเองเทวดาย่อมคุ้มครอง พวกมนุษย์ก็คุ้มครองอมนุษย์ก็คุ้มครอง บุคคลที่อยู่สูงกว่าเราย่อมคุ้มครองคนที่มีธรรมอยู่ในจิตใจนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าการได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ยาก กิจโฉพุทธามนุษย์พาโต การเกิดของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ กว่าจะได้มาตรัสรู้ พระพุทธเจ้าโคดมของเราอธิษฐานในใจตั้ง7อสงไขย เอ่ยวาจาอีก9อสงไขยรวมเป็น16อสงไขย ได้พุทธปยากรอีก4อสงไขยถึงเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง คิดดูว่ายากไม่ยาก ฉะนั้นการเกิดของพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยาก แต่ท่านบำเพ็ญได้เต็มที่ ท่านเป็นปัญญาธิการนั่นเอง พระพุทธเจ้าโคตมะของเรา พระพุทธเจ้าโคดมของเราท่านเป็นผู้ที่ เข้าถึงซึ่ง ความสุขความสงบความระงับแล้ว แต่เราทั้งหลายยังไม่ถึงเข้าถึงความสุขความสงบความระงับ เราต้องเป็นคนที่สะอาดคือการมีศีล มีความสว่างคือการมีพระธรรม มีความสงบ มีพระสงฆ์อยู่ในจิตใจ เราก็จะเป็นผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีงามไปเรื่อย ตราบใดเรายังมีการ เรียนรู้ศึกษา ก็ไม่ให้มันเบื่อไม่หน่าย ให้ต้องมียินดีพอใจในการสวดมนต์ มีความยินดีพอใจในฟังธรรม มีความยินดีพอใจในการนั่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนา ไปอยู่ที่ไหนเทวดาย่อมคุ้มครองรักษา ผู้ที่มีเมตตา เทวดาย่อมคุ้มครองสัตตาอาวุธย่อมไม่กล้ำกลายได้ โรคต่างๆก็จะไม่เบียดเบียนเพราะอะไร เพราะเรามีเมตตา มีความกรุณามุทิตาอุเบกขานั่นเอง ฉะนั้นการเจริญเมตตา เจริญกรุณา เจริญมุทิตาอุเบกขา มันต้องมีอยู่ในพุทธบริษัททั้งสี่ มีภิกษุ มีสามเณร อุบาสก อุบาสิกา และภิกษุณีก็จะ ต้องเจริญนี่เอง พรหมวิหารสี่ เพื่อจะให้เราเข้าถึงพรหมโลกได้ คือว่าเลข9 เลขมนุษย์คือเลข7 เลขเทวดาเลข8 เลข5 คือเลข คนนั่นเอง เลข6 คือเลขคน เลข5 คือเลขสัตว์เดรัจฉาน เลข4 คือเลขอสุรกาย เลข3 เลขของเปรต เลข2 เลขของสัตว์นรกนั่นเอง ฉะนั้น เราทั้งหลายต้องมารวบรวมกันสร้างคุณงามความดีเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มีความสุข มีความสงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เราก็จะมีความสุขในเบื้องต้นในท่ามกลางในที่สุด เราก็จะทำบาปเหมือนพระจันทร์ข้างแรมมันก็จะหมดไปน้อยไป เราก็ไม่ทำบาป เพราะเรามีศีลมีธรรม เพราะคนดีทำดีง่าย ทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย จะทำดียากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีดีในจิตใจดีในเบื้องต้น ดีท่ามกลางดีในที่สุดนั่นเอง ในวันนี้เราทั้งหลาย ญาติโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา เราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันสวดมนต์แผ่เมตตา อ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญกุศลบารมีทุกวันให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมา แผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศล ที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศล บารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ